เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพทุกท่าน ดิฉันนางสาวกุลณัฐดา ภูกลาง ตำแหน่งครูโรงเรียนบ้านลังโกม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 3 วันนี้จะมานำเสนอผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศ ในด้านการส่งเสริมทักษะสมอง EF ของเด็กนักเรียนชั้นอนุบาลปีที่ 2 โดยการมีส่วนร่วมของผู้ปกครอง ด้วยชุดกิจกรรมการประกอบอาหารตามรูปแบบ GPAT 5 สเต็ปค่ะ ที่มาและความสำคัญ สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาที่เกิดขึ้นตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2563 เป็นต้นมา ส่งผลกระทบโดยตรงต่อการจัดการศึกษา โดยเฉพาะการศึกษาในระดับปฐมวัยของโรงเรียนบ้านลังโกม ที่เด็กไม่สามารถมาโรงเรียนได้ตามปกติ แต่เพื่อให้เด็กมีการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง จึงจำเป็นที่จะต้องให้ผู้ปกครองมีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้กับเด็กขณะอยู่ที่บ้าน และผู้ปกครองของโรงเรียนบ้านลังโกมเอง ก็ได้ให้ความใส่ใจในการศึกษาของบุตรหลาน จึงให้ความร่วมมือกับครูผู้สอนในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ในรูปแบบต่างๆ ด้วยดีเสมอมา การจัดการศึกษาปฐมวัยในปัจจุบัน ทักษะสมองเป็นสิ่งสำคัญในการดำรงชีวิตของเด็กปฐมวัย เนื่องจากทักษะสมองเป็นสิ่งที่ทำให้เด็กกำกับชีวิตตนเอง และดำเนินชีวิตประจำวันโดยปกติสุข ทำให้เด็กมีภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงต่อการเปลี่ยนแปลงของสถานการณ์ในปัจจุบันและอนาคต จากเหตุผลดังกล่าว ดิฉันจึงมีความสนใจในการส่งเสริมทักษะสมอง EF ของเด็กปฐมวัย โดยการมีส่วนร่วมของผู้ปกครองด้วยการใช้ชุดกิจกรรมการประกอบอาหาร เนื่องจากมีความเชื่อว่าการจัดกิจกรรมประกอบอาหารสามารถพัฒนาทักษะ EF ของเด็กปฐมวัยได้เป็นอย่างดี และเพื่อเป็นแนวทางให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา รวมทั้งผู้ที่สนใจได้ศึกษาและนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ในลำดับต่อไปค่ะ แนวทางแก้ไขและพัฒนา จากการสังเกตพฤติกรรมเด็ก พบว่าเด็กปฐมวัยจะสนใจกับการเรียนรู้จากการได้ลงมือปฏิบัติงานจริง ได้ลงมือกระทำสิ่งต่างๆด้วยตัวเอง สนใจสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัว เวลาครูพาเด็กลงมือปฏิบัติกิจกรรมต่างๆ ทั้งในและนอกห้องเรียน เด็กก็จะร่วมกิจกรรมอย่างมีความสุขค่ะ การประกอบอาหารเป็นกิจกรรมที่มีความสำคัญต่อการเรียนรู้ของเด็ก และตอบสนองต่อการพัฒนาทักษะสมอง EF ของเด็กปฐมวัย เพราะเป็นกิจกรรมที่เด็กได้รับประสบการณ์ตรง จากการที่เขาได้ลงมือปฏิบัติ การใช้ประสาทสัมผัสทั้ง 5 ในการสังเกตความเปลี่ยนแปลง การรับรู้รสชาติ การดมกลิ่น การหยิบจับวัตถุดิบ ตลอดจนการใช้อุปกรณ์ต่างๆในการประกอบอาหาร จะเห็นได้ว่าการพัฒนาทักษะสมอง EF ผ่านกิจกรรมการเรียนรู้ที่เป็นรูปธรรม จะส่งเสริมให้เด็กมีความมั่นใจกล้าแสดงออกอย่างเหมาะสมตามวัย เกิดความภาคภูมิใจในตนเองและผู้อื่น ส่งผลให้เด็กได้พัฒนาทักษะสมอง EF ได้ในอนาคตต่อไปค่ะ จุดประสงค์และเป้าหมายของการดำเนินงาน จุดประสงค์ของการดำเนินงานนะคะ 1. เพื่อสร้างชุดกิจกรรมการประกอบอาหาร เพื่อส่งเสริมทักษะสมอง EF ของเด็กปฐมวัยชั้นอนุบาลปีที่ 2 โรงเรียนบ้านลังโกม 2. เพื่อเปรียบเทียบผลการส่งเสริมทักษะสมอง EF ของนักเรียนชั้นอนุบาลปีที่ 2 โรงเรียนบ้านลังโกมก่อนและหลังการจัดประสบการณ์ เป้าหมายของการดำเนินงาน ชุดกิจกรรมการประกอบอาหารเพื่อส่งเสริมทักษะสมองของเด็กปฐมวัยโรงเรียนบ้านลังโกมมีประสิทธิภาพตามเกณฑ์ 75/75 2. ทักษะสมองของเด็กปฐมวัยชั้นอนุบาลปีที่ 2 โรงเรียนบ้านลังโกมหลังผ่านกิจกรรมการประกอบอาหารสูงกว่าก่อนเรียนอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติที่ระดับ 0.5 ค่ะ ขั้นตอนการดำเนินงาน สำหรับขั้นตอนการดำเนินงานนะคะ ก็จะเห็นได้จากแผนภาพกระบวนการเรียนรู้ตามรูปแบบ GPAT 5 สเต็ปเพื่อส่งเสริมทักษะสมอง EF ของเด็กนักเรียนชั้นอนุบาลปีที่ 2 โรงเรียนบ้านลังโกมนะคะ ซึ่งก็จะได้นำเสนอรายละเอียดในสไลด์ต่อไปค่ะ จากแผนภาพการดำเนินงานนะคะ สเต็ปที่ 1 จะเป็นการสังเกตและก็รวบรวมข้อมูลค่ะ ดิฉันเองได้ประสานความร่วมมือไปยังผู้ปกครองนะคะ เพื่อหาแนวทางการจัดกิจกรรมให้เด็กปฐมวัยโรงเรียนบ้านลังโกมได้อย่างเหมาะสมตามวัยนะคะ ซึ่งมีการสื่อสารการผ่านทางโทรศัพท์ แล้วก็แอปพลิเคชัน LINE แล้วก็การประชาสัมพันธ์ผ่านทางผู้นำชุมชนนะคะ ผู้ปกครองก็ได้ให้ข้อมูลมานะคะ ว่าเด็กจะสนใจกิจกรรมที่ได้ลงมือปฏิบัติจริง ไม่ว่าจะเป็นการช่วยงานบ้านเล็กๆน้อยๆนะคะ การรดน้ำต้นไม้ การประกอบอาหารเป็นต้น ซึ่งดิฉันเองนะคะ ก็มีแนวคิดที่จะใช้กิจกรรมการประกอบอาหารในการส่งเสริมทักษะสมองของเด็กปฐมวัย จึงได้รวบรวมข้อมูลต่างๆที่เกี่ยวข้องนะคะ 2. เป็นการวิเคราะห์ข้อมูลนะคะ หลังจากที่ดิฉันได้ข้อมูลมาแล้วนะคะ โดยการติดต่อประสานผ่านผู้ปกครองนะคะ ดิฉันก็ได้มีการวิเคราะห์ข้อมูล เพื่อที่จะจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้กับเด็ก โดยการมีส่วนร่วมของผู้ปกครองให้เหมาะสมนะคะ ด้วยการศึกษาหลักสูตรการศึกษาปฐมวัยพุทธศักราช 2560 นะคะ การศึกษาหลักสูตรสถานศึกษาของโรงเรียนบ้านลังโกม ตลอดจนการศึกษาทฤษฎีที่เกี่ยวข้องงานวิจัยต่างๆ ที่เกี่ยวกับทักษะสมอง แล้วก็การประกอบอาหารโดยการมีส่วนร่วมของผู้ปกครองนะคะ เพื่อเป็นแนวทางในการที่จะพัฒนาชุดกิจกรรมการเรียนรู้ด้วยการประกอบอาหารนะคะ ขั้นตอนที่ 3 ค่ะ เป็นการลงมือปฏิบัติแล้วก็สรุปความรู้หลังจากการปฏิบัติ ซึ่งหลังจากที่ดิฉันได้วิเคราะห์ข้อมูลต่างๆแล้วนะคะ ดิฉันจึงลงมือสร้างชุดกิจกรรมการเรียนรู้ด้วยการประกอบอาหารให้กับเด็กปฐมวัยนะคะ โดยดึงเอาอาหารที่เป็นที่เด็กรู้จักนะคะ แล้วก็สามารถที่จะใช้วัตถุดิบที่หาได้ในท้องถิ่นนะคะ แล้วก็เป็นกิจกรรมที่ง่ายๆไม่ซับซ้อน ซึ่งผู้ปกครองสามารถที่จะแนะนำให้เด็กทำได้เวลาขณะอยู่ที่บ้านนะคะ ขั้นตอนที่ 4 นะคะ จะเป็นการสื่อสารแล้วก็นำเสนอข้อมูล ในขั้นตอนนี้นะคะ ดิฉันได้นำเอาเทคโนโลยีการสื่อสารต่างๆ เข้ามามีส่วนช่วยเหลือในการดำเนินงานของตัวเอง แล้วก็ การติดต่อประสานงานไปยังผู้ปกครองนะคะ นั่นก็คือการติดต่อผ่านโทรศัพท์ การใช้แอปพลิเคชัน LINE แล้วก็ Facebook นะคะ ที่ ในปัจจุบันนี้ผู้คนต่างๆ ได้นำเอามาเป็นเทคโนโลยีในการสื่อสารในชีวิตประจำวันไปแล้วนะคะ ซึ่งในขั้นตอนนี้เด็กเองก็จะได้มีการพูดคุยกับดิฉันเองนะคะ โดยการควบคุมดูแลของผู้ปกครองนะคะ โดยการวิดีโอคอลหรือการโทรศัพท์ หาเป็นรายบุคคลเพื่อสอบถามเกี่ยวกับการดำเนินกิจกรรมต่างๆ เวลาอยู่ที่บ้านนะคะ ซึ่งเด็กเองเขาก็สามารถพูดคุยสื่อสารกับดิฉันเองได้ ดิฉันเองมีความเข้าใจในสิ่งที่เด็กเขาสื่อสารมานะคะ แล้วก็นำเสนอข้อมูลนะคะ ในขั้นตอนนี้ดิฉันก็จะให้เด็กเขาได้พูดคุยเกี่ยวกับขั้นตอนการทำอาหารต่างๆ ที่เขาได้ร่วมกับผู้ปกครองในขณะที่อยู่ที่บ้านนะคะ เพื่อเป็นการประเมินการดำเนินงานของเด็กนะคะ ว่าเด็กสามารถเรียนรู้ได้จริง จากการที่ได้ลงมือปฏิบัติจริงนะคะ ขั้นตอนที่ 5 นะคะ การประเมินเพื่อเพิ่มคุณค่าบริการทางสังคมและจิตสาธารณะนะคะ ในขั้นตอนนี้ดิฉันก็จะนำเอาข้อมูลต่างๆ ที่เกิดจากการรวบรวมข้อมูลและการนำเสนอของเด็กนะคะ มาประเมินว่ากิจกรรมที่เกิดขึ้นนี้เป็นกิจกรรมที่มีประโยชน์มากน้อยเพียงใดนะคะ เป็นกิจกรรมที่จะเอาไปเผยแพร่ให้ผู้ที่สนใจสามารถที่จะนำไปต่อยอดได้ รวมทั้งตัวเด็กเองเขาก็ได้มีการประเมินตนเองในด้านของความสามารถหรือทักษะการเรียนรู้ของตัวเขาเองว่าเขาสามารถลงมือปฏิบัติได้ในระดับไหนนะคะ ซึ่ง จากการที่ผู้ปกครองได้ส่งข้อความผ่านทางไลน์มาบอกว่า เด็กเขาสามารถพูดได้ว่าเขาสามารถที่จะ ประกอบอาหารง่ายๆ เช่นไข่เจียว โดยเขาจะเรียนรู้จากการตอกไข่แล้วก็การนำไข่ไปทอดในกระทะนะคะ แต่เขาก็จะรู้ว่าการที่จะใช้ กระทะหรือเตา ในขณะที่ประกอบอาหารนี้จะต้องมีผู้ใหญ่ดูแล เพราะว่ามันจะเกิดอันตรายนะคะ เนื่องจากกระทะก็ มีน้ำมันมันจะกระเด็นนะคะ หรือไฟมันจะกระทุใส่แบบนี้เป็นต้นนะคะ ซึ่ง ผลการดำเนินงานตามขั้นตอนทั้ง 5 สเต็ปที่ผ่านมานี้ก็จะส่งผลให้เด็กนะคะ เกิดทักษะ EF หรือทักษะสมองนะคะ ที่ดีขึ้นในอนาคตต่อไปค่ะ ผลการดำเนินงาน ผลการวิเคราะห์หาประสิทธิภาพของชุดกิจกรรมการประกอบอาหาร พบว่ามีประสิทธิภาพสูงขึ้นกว่าเกณฑ์ที่ตั้งไว้นะคะ โดยประสิทธิภาพของกระบวนการจะอยู่ในช่วงคะแนนเฉลี่ยร้อยละ 89.20 ส่วนประสิทธิภาพของผลหลังเรียนนะคะ จะอยู่ในช่วงคะแนนเฉลี่ยร้อยละ 89.48 นะคะ ซึ่งสูงกว่าเกณฑ์ที่ตั้งไว้ค่ะ การเปรียบเทียบผลการส่งเสริมทักษะสมองนะคะ จำแนกเป็นรายด้าน 9 ด้าน ก่อนการจัดประสบการณ์เนี่ยจะมีคะแนนเฉลี่ยอยู่ที่ 1.27 นะคะ ส่วนหลังการจัดประสบการณ์จะมีคะแนนเฉลี่ยอยู่ที่ 2.66 ซึ่งโดยรวมแล้วมีคะแนนเฉลี่ยที่สูงขึ้นร้อยละ 46.50 ค่ะ การเปรียบเทียบผลการส่งเสริมการจัดกิจกรรมนะคะ เพื่อส่งเสริมทักษะสมอง EF ของเด็กเนี่ยนะคะ ก่อนและหลังการจัดประสบการณ์พบว่ามีความแตกต่างกันนะคะ อย่างมีนัยสำคัญทางสถิติที่ระดับ 0.5 ค่ะ ประโยชน์ที่ได้รับนะคะ ประโยชน์ด้านผู้เรียนนะคะ 1 นะคะ เด็กได้รับประสบการณ์ตรง เพราะว่าเป็นกิจกรรมที่เด็กจะได้รับประสบการณ์จากการลงมือปฏิบัติ แล้วก็การใช้ประสาทสัมผัสทั้ง 5 นะคะ 2 ช่วยแก้ปัญหาในเรื่องความแตกต่างระหว่างบุคคล แล้วก็ ในด้านการมีปฏิสัมพันธ์ของผู้เรียนนะคะ 3 นะคะ ผู้เรียนนะคะ เรียนรู้อย่างสนุกสนานเพลิดเพลินนะคะ ไม่เบื่อหน่ายต่อการเรียนนะคะ เนื่องจากในสถานการณ์แบบนี้เด็กก็จะมีความเครียดจากการเรียนออนไลน์นะคะ แต่ถ้านำกิจกรรมที่ได้ลงมือปฏิบัติจริงมาใช้ เด็กก็จะมีความเพลิดเพลินสนุกสนานไม่เบื่อหน่ายค่ะ ประโยชน์ด้านผู้สอนนะคะ สามารถนำเนื้อหาที่มีข้อจำกัดมาสอนได้บรรลุอย่างตามเป้าหมาย 2 ช่วยแบ่งเบาภาระการสอนในด้านการเตรียมการสอน 3 ช่วยสร้างบรรยากาศให้น่าสนใจมากขึ้นนะคะ ผ่านการที่เด็กเขาได้เรียนรู้จาก ผู้ปกครองที่เขาใกล้ชิดขณะอยู่ที่บ้านนะคะ 3 สุดท้ายนะคะ ช่วยกระตุ้นให้ผู้สอนนะคะ สามารถหาเทคนิคใหม่ๆมาใช้ในการจัดกระบวนการเรียนการสอน แล้วก็ปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ มากยิ่งขึ้นค่ะ ประโยชน์ด้านผู้ปกครอง ผู้ปกครองมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการจัดการเรียนรู้ให้กับเด็กมากขึ้นนะคะ แล้วก็เห็นความสำคัญของตนเองนะคะ ที่ มีอิทธิพลต่อพฤติกรรมของเด็กนะคะ ในด้านต่างๆนะคะ และให้ความสำคัญในการให้ความร่วมมือระหว่างบ้านกับโรงเรียนนะคะ 2 ผู้ปกครองสามารถปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการอบรมเลี้ยงดูบุตรหลานให้มีชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ มีความรู้ความเข้าใจว่าวิธีการเลี้ยงดูบุตรหลานในวัยเด็กเล็กหรือวัยปฐมวัยนั้น จะมีผลต่อพัฒนาการของเด็กและมีผลต่ออนาคตของเด็กเป็นอย่างยิ่งนะคะ ค่ะ จากการดำเนินงานที่ผ่านมานะคะ ก็จะมีภาพประกอบตั้งแต่ขั้นตอนที่ 1 ถึงขั้นตอนที่ 5 นะคะ นั่นก็คือการสื่อสารกับผู้ปกครองด้วยการใช้แอปพลิเคชัน LINE แล้วก็มีภาพขณะที่เด็กเขา ทำกิจกรรมแล้วก็นำเสนอข้อมูลนะคะ ผ่านทาง LINE โดยการควบคุมของผู้ปกครองนะคะ ดังจะเห็นได้ ในสไลด์นะคะ สำหรับสไลด์นี้จะเป็นภาพที่ผู้ปกครองส่งมาให้ทางแอปพลิเคชัน LINE นะคะ เป็นภาพที่เด็กๆนะคะ ได้ช่วยเหลือผู้ปกครองในการปฏิบัติภารกิจที่บ้านในการทำกิจกรรมการประกอบอาหาร ซึ่งผู้ปกครองเองก็ได้ให้คำแนะนำในขณะที่เด็กช่วยเหลือแล้วก็ลงมือปฏิบัตินะคะ ส่งผลให้เด็กเขาเรียนรู้จากที่ได้ลงมือปฏิบัติจริงค่ะ ค่ะสำหรับการดำเนินงานที่ผ่านมานะคะ ก็พบว่าเด็กปฐมวัยโรงเรียนบ้านลังโกม มีพัฒนาการที่เหมาะสมตามวัย โดยได้รับความร่วมมือจากท่านผู้ปกครองทุกท่านนะคะ ทั้งนี้นะคะต้องขอขอบคุณผู้ที่มีส่วนร่วมในการดำเนินงานให้สำเร็จลุล่วงตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ค่ะ สุดท้ายนี้ดิฉันขอจบการนำเสนอผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศไว้เพียงเท่านี้ ขอบพระคุณค่ะ